สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปที่ไอไปเจอกับเพื่อนสาวนะคะ เรานัดกันไปทานข้าวนะคะที่ร้านบุฟเฟ่ต์แต่ปรากฏว่าพอไปถึงร้านบุฟเฟ่ต์ก็ได้แต่คุยกัน คุยกันจนลืมถ่ายคลิป แต่ไอก็เก็บบรรยากาศที่เหลือมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ
กำลังจะออกไปขึ้นรถบัสค่ะ วันนี้มีนัดกับสาวๆ ในเมืองนะคะ จะไปกิน ร้าน ร้านวุก <laughs> จะไปกินที่ร้านวุกนะคะ ร้านคนจีนอยู่ในเมืองโกเทนเบิร์ก นานๆจะได้เจอกลุ่มนี้นะคะทุกคนเพราะว่า ทำงานเวลาก็ต่างกัน วันหยุดก็ไม่ตรงกันค่ะ
และหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ สาวๆอยากไปดูเสื้อผ้าที่ร้านซาร่านะคะ แล้วก็ไปต่อที่ร้านยูนิโคลหลังจากนั้นเราก็นั่งรถ tram นะคะ พวกเราจะพากันไปทานกาแฟแล้วก็ชิมขนมเค้กนะคะ ที่ร้าน coffee shop ร้านหนึ่ง ซึ่งคนไทยเป็นเจ้าของนะคะทุกคน
วันนี้เราเดินตามผู้ใหญ่นะคะ
รถนะ
สาวผู้สาวขาเลาะ ผู้สาวห้าสาว เราจะไปที่ร้าน
นี่ไง
On My Coffee ใช่ไหมคะ
ใช่
On หรือ Oh My Coffee
Oh my coffee
Oh My Coffee
ไปไปเลย
แหมคุณยายรอให้มันเขียวหน่อยก็ไม่ได้ โอ้พี่เรารอให้มันเขียวก่อนเนาะ
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ตึกนี่สวยตึกนี้สวย
เขียวแล้วพี่ เขียวแล้ว มันจะเขียว ไปได้ไหม
ยัง
ทำไมมันไม่เขียวสักที เอ๊ไปได้ไปได้ <laughs> ใช่ใช่เข้าไปตรงนี้ค่ะ เข้าตรงนี้ก็ได้ ไม่ มันมีดีที่ไหนร้าน Oh My Coffee
มันมีเค้กไทยไง
เค้กไทย
ไทย
อ๋อ คนไทยเป็นเจ้าของ
ใช่ใช่ที่เขาบอก
ไอรู้แล้ว ไอรู้แล้ว ไอเคย
ที่ว่าเค้กไทยโอ้ my coffee
อ๋อใช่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  เฮ้ย ร้านนี้เป็นร้านคนไทยทุกคนนี่
ใช่ใช่ร้านคนไทยนี่ไงเขาก็มีแบบของอาหารไทย
ใช่ แล้วก็จะมีเมนูไทยเป็นเมนูแบบง่ายๆ เสิร์ฟด้วย อุ้ย นี่ ชานมไข่มุก
ตอนที่พวกเราไปถึงที่ร้านน่าจะราวๆประมาณบ่าย3โมง ลูกค้าเต็มร้านเลยหาที่นั่งไม่ได้นะคะ ที่เป็นโต๊ะอะค่ะทุกคนก็เลยมานั่งตรงบาร์ตรงนี้นะคะ ซึ่งเก้าอี้มันสูงมากเลย แล้วพี่แต้มแกก็ขึ้นไปนั่งได้ยากนิดนึงแต่ว่าเราก็เลือกตรงนี้แหละเพราะว่ามันได้วิวนอกร้านด้วยทุกคน
แสงตรงนี้สวยมากเลย คือส่องไปทุกคนสวยหมดเลยอะ่ะ วันนี้นะคะ ไอมาทานกาแฟที่ร้าน Oh My Coffee เป็นเจ้าของร้านเป็นคนไทยนะคะ ตัวนี้เป็น signature นะคะ ก็คือดูไบช็อกโกแลตเค้กนะคะ เมื่อกี้พี่ติ๋มชิมไปแล้ว บอกว่าอร่อยมาก อุ้ยทำไมไอตักคำใหญ่จังเลยพี่ติ๋ม
จัดไป อร่อยอร่อย
เข้มข้นมาก เอาอีกได้ไหม
อืม ได้ได้
ได้ อนุญาตอู้มันจะเป็นแบบเข้มข้นแล้วมันก็จะไม่หวานมากนะทุกคน อร่อยมาก
มัน จะไม่ค่อยหวานมาก จะออกมัน
คือความช็อกโกแลตอ่ะมันเข้มข้น อร่อยมาก
ก็อยากได้ช็อกโกแลต
ชอบอ่ะ ชอบชอบชอบ อันนี้เป็นคาปูชิโน่นะคะ สั่งแบบถ้วยใหญ่ไปเลย เอาอีกได้ไหมพี่
จัดไป
ชื่นใจรอดตายแล้ววันนี้ <laughs> ทุกคนส่วนตัวนี้นะคะ เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็น signature ตัวหนึ่งของที่ร้านเหมือนกันนะคะ เราก็จะมาชิมกันนะ มะพร้าวอ่อนอยู่ตรงกลาง
เค้กมะพร้าวอ่อนเป็น signature ของที่ร้านนะคะ เราไป coffee shop ที่อื่นเนี่ยไม่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้คือคนไทยทำนะคะ
อร่อย เอาอีกคำหนึ่งนะ
จัดไป
ความแบบความเค้กเขาจะไม่หวานนะทุกคน มันจะมันๆหอมๆ ความหวานคือหวานน้อย ดีค่ะดี สองคำแล้วอะทุกคนอร่อยมาก อร่อยจริงๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของเพื่อนที่สั่งมานะ เราจะกินของเขาหมดก็ไม่ได้นะ
วันหลังลองมาทานข้าวเหนียวหมูปิ้งครับข้าวเหนียวหมูปิ้งบะหมี่หมูแดงอบน้ำผึ้งที่นี่ดัง
เอาคืนไปค่ะ เจ้าของร้าน ข้าวเหนียวหมูปิ้งกับอะไรนะคะ
กับเขาบะหมี่หมูแดงอบน้ำผึ้ง
บะหมี่หมูแดงอบน้ำผึ้ง
โอ้โหของเราแซ่บมากครับหมู
ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีส้มตำไหมไม่มีนี่น่ะมันขาดตรงเนี้ย
ไม่มีใช่ มันมีกลิ่นไงมันมีกลิ่นนิดนึงเราก็เลยต้อง
แซวเล่น
ยินดีครับแต่ว่าเรามีน้ำจิ้มแจ่วแปลกไหม
ก็
<laughs>
น้ำจิ้มแจ่วมันก็ไม่เหม็นดีนะ
พูดไปเลยเดี๋ยวจะลงเลย
ใช่แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยจริงๆแล้วคือเค้กมะพร้าวอ่อนใบเตยนะครับ
งานบะหมี่หมูแดง
อร่อยมาก
อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ
โอ้ยินดีสวัสดีครับ
ร้านอะไรนะคะ
ร้านโอไมคอฟฟี่ครับอยู่ลินเน่เกาะตัน 53ยังไง
อ่า
เชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลย
ครับ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเอาไปลงใน YouTube
พวกเราใช้เวลาอยู่ในร้าน coffee shop นานมากเลยค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ นั่งอยู่นานนะคะ ทั้งคุยกันหัวเราะกันสนุกสนานถ่ายภาพนะคะ เสร็จแล้วก็มีพี่คนไทยกลุ่มหนึ่งตามมาทีหลังนะคะ โดยที่ไม่ได้นัดหมายเลย แล้วเป็นกลุ่มที่มีพี่เพื่อนๆพี่ๆในนั้นน่ะเขารู้จักนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เลยนั่งคุยกันต่อสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็ออกมาแล้วก็ไปถ่ายภาพกันในเมืองโกเทนเบิร์กนั่นแหละค่ะ แล้วก็เข้าไปซื้อผักที่ร้านไส้งอนนะคะ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นรถไฟกลับบ้านกันค่ะ เป็นการเจอกันที่แบบมีคุณภาพจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าไอรู้สึกได้ว่าไอได้รับพลังบวกเยอะมากเลย คือมีความรู้สึก มีความสุขแล้วก็สบายอย่างเงี้ยค่ะ